ตอนนี้เราอยู่บนโครงการหลวงนะคะ คุณยายจะพามาดู Avocado พันธุ์แฮกนะคะ ที่ที่ที่
เอามามาถ่ายอะโวคาโดหน่อยร่วม
ที่บนนี้เขาปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ นี่คือพันธุ์แฮกเลยเนี่ย
น่ะ นึกไม่ออกเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพันธุ์แฮกนะคะ
ถามมันดีอ่ะ
ดูนะคะ
เออประหยัดลงเราปลูกบ้าน
ผิวจะขรุขระ แบบนี้
อยู่เข้าเกาอยู่พุ่น
ดูสิอุ้ยลูกเยอะมากเลย
เกาอยู่พุ่นอ่ะ
นี่นะคะ นี่คือพันธุ์แฮก นี่คือพันธุ์แฮก
ดอกดอก
โอ้โห แจ๋วมากเลยอ่ะ
อีกดอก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 
เออ เป็นการปลูก
เนาะเออ
นาขั้นบันไดพืช
เน่าแน่อีนี่
พืชขั้นบันไดนะคะ
เน่าแน่
บนนี้นะคะ
เย่
อันนี้อันนี้ก็พันธุ์อีกพันหนึ่งแต่ไม่ใช่ อันนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์อะไร เฟอร์เซอร์
เออเออ
เฟอร์เซอร์ เฟอร์เซอร์ ดูดิ ดูดิ นี่เห็นไหม ลูกเขาจะเกลี้ยงเกลี้ยงว้าเยอะจังเลยดูดิ
ข้างบนไอ้ดอกลูกใหญ่
ฮะ โอ้โห เยอะมากเลยดูดิ นี่ต้องรอให้มันใหญ่ๆนะเนี่ย ดูดิ
นี่ไง
อือหือ น่าสะออน
เอ้ยอันนี้ยังไม่แก่ยังไม่แก่
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ค่ะ ต้นมันค่ะนี่มาให้ดู ที่
เข้าใจไหมนี่
ของโครงการหลวงเขาปลูกนะคะ
ก็มีนะ
ฮะ
ลิ้นจี่
นี่
โหเต็มเลยดูดิ
ลิ้นจี่เป็นเม็ดเลย
ลิ้นจี่กำลังออกนะ
ดูดิ ทริปนี้พาขึ้นดอยอย่างเดียวเลยนะฮะ ดู Avocado นู่นลิ้นจี่กำลัง ยังไม่ยังไม่สุกยังเขียวอยู่ ต้นลิ้นจี่นะคะนี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ อู้ Avocado เยอะมาก
ดูสวนหน่อยวันนี้
นี่นะคะ โครงการหลวง โครงการประมงนะคะ ข้างล่างจะมีเลี้ยงปลาเท้านะคะ เห็นน้องชายบอกข้างล่างนะคะ เขาเลี้ยงปลาเท้านะข้างล่างนี่นะ เนี่ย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 อยู่ข้างล่างนะนะ เลี้ยงปลาเท้าอยู่ข้างล่างนะเก่งเห็นไหมปลาเท้าลอยเต็มเลย อันนี้ก็เป็นการเซลฟี่นะคะ ระวังดีๆ <laughs> ตก <laughs> เก่ง <laughs> อ่ะอุ้ยสะออน Avocado เต็มไปหมดเลยดูดิ เยอะมาก เยอะจริงๆ อือหือ
ไป
แต่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาลงไปดูบ่อ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างโอเค
ปลาปลาสเตอร์เจียนที่บีบเป็นไข่ปลาคาเวียร์กิโลละแสน
อ๋อเหรออ่า
เหรอ
มาลงมา ตามมา
โอเค โอเค
เฮ้ยอย่าฉีก
เออ อะไรละเอ้ย
ตามมา
เงี้ยวละ
แต่ชอบชอบชอบนี่มากนี่
จะลงจะลงป่ะคุณตาจะลงไหม
แฮกแฮกแฮกลงสิคะลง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 
โอ้สิ ปุ๊บปุ๊บก็โทรศัพท์มาแว่นแว่นตา
ลงค่ะ ลง ลงค่ะ
คุณจ๋า
จ้าจ้า
จ๋าจ๋า
ไป
ล็อกรถค่ะคุณเจง
ไปโอเค เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ
โอ้ดู Avocado นะคะ โอ้ขอโทษค่ะ
กินปลาเท้ากันแล้ววะเนี่ย
โอ้โห มันช่างสวยงาม
เนาะสวยเนาะ
อันพุ้นน่ะแปลงน่ะพี่เจนน่ะ ต้นพุ้นน่ะ